วันนี้เราก็ อยู่ที่ วัด จอมมณีธรนะคะ อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬนะคะ ก็ อ่ะอุ้ย ซื้อของมา ให้ พระอาจารย์ที่วัดนะคะ วันนี้ได้มีโอกาสกลับมา เยี่ยมครูบาอาจารย์นะคะแล้วก็มาที่วัด จอมมณีธรแห่งนี้นะคะ ที่ได้มาถวายพระพุทธชินราชหน้าตัก50 นิ้วกันไว้นะคะ เมื่อ ประมาณ 4-5 ปีที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไป ถวาย ข้าวสารอาหารแห้งให้ ครูบาอาจารย์ก่อนนะคะ
ไว้ไหนปุ๊บ
นี่คุณเดชานะคะ ใช่ค่ะ นี่ค่ะ
สวัสดีครับ
ตามหามาหลายเที่ยว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปถวายกันที่กุฏิอาจารย์นะ ไปถวาย ของกัน
กุฏิไหนปุ๊ก
ติดตามอาจารย์เลย ผมให้เบอร์พ่อบิน
มีโอกาสเราก็กลับมาค่ะ
ตามน้ำบัตรในรถมาให้พ่อบินหน่อย
กำลังสร้าง
กำลังสร้างนะคะเดี๋ยวจะทอดกฐินวันที่16นี้นะคะ16 ตุลานี้ค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวก็ เดินดู พระอุโบสถที่ พระอาจารย์กำลังอันนี้ หอกลองนะคะอันนี้อาจารย์บอกว่าเหลืออีก1.4 ล้านนะคะ ก็ ช่วยกันทำนุบำรุงกันไปนะคะ
สวยมากเลย
มากน้อยตามกำลัง สร้างศาลาการประเรียนนะคะ ตรงนี้จะเป็นพระอุโบสถค่ะ ถ้า บอกผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็ พยายามจะ ฟังพระอาจารย์พูดแล้วก็ถ่ายทอดให้ฟังนะคะเผื่อผู้มีจิตศรัทธาจะ
ปลูกมันแล้วครับ
ร่วมบุญร่วมกุศลได้นะคะในวัดที่ อยู่ห่างไกลนะคะ
ดีลงดีกว่าที่ว่างๆนะอาจารย์ครับ
สาธุเจ้าค่ะ อนุโมทนาสาธุ อันนี้เรามา ที่ ศาลานะคะ ที่เราเคยนำพระพุทธรูป พระพุทธชินราชขนาดหน้าตัก50 นิ้วมาถวายไว้ให้แก่ที่วัดนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันนะคะ
ขึ้นไปดูเลย
สาธุค่ะอาจารย์ อ๋อเดี๋ยวเรา
นี่แหละศาลาการประเรียนหลังเก่าเลยนะ
อ๋ออันนี้ศาลาการประเรียนหลังเก่าที่เราเคยมานอนนะคะตอนทำบุญ
ได้ 50-60 ปีแล้วหลวงพ่อจะทำใหม่
อ๋อ
แล้ว
หลวงพ่อจะทำใหม่
จะถอยละถอยคืนไปด้วยครับมัน
ค่ะอาจารย์
ในศาลาเป็นรุ่นเก่าเลย
ค่ะอาจารย์
นอนกันสมัยนั้นนอนกัน
ค่ะ เดี๋ยวเรากราบพระ ก่อนนะคะ นี้เราก็ กราบพระนะคะ ใน ที่ ศาลาหลังเก่านะคะของวัดจอมมณีธรนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ